สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้เราอยู่ที่ Unicorn Clinic ค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเราอยู่กับน้องคนสวยนะคะ ได้ยินเสียงไหมคะลูก ขอเช็คเสียงหน่อย ได้ยินเสียงไลฟ์ไหมคะ ได้ยินนะคะ โอเค เดี๋ยวเสียงน้องคนสวยไม่เข้านะคะ <laughs> สวัสดีแฟนคลับนะคะ แฟนคลับทุกท่านเลยกำลังเข้ามาชมกันแล้วเนาะ วันนี้นางแบบเราสวยมากนะคะ วันนี้มาให้วิตามิน สวัสดีนะคะคุณน้องชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ชื่อหยกค่ะ
น้องหยกนะคะ วันนี้มาทำอะไรเอ่ย
มา วิตอะไรนะคะเนี่ยดิฟวิตามิน
ดริป <laughs> ริ้นพันกันแล้วนะคะลูก มาดริปวิตามินผิวนะคะ
ค่ะ
ของน้องหยกนี่ทำกี่ครั้งแล้วคะ
รอบที่สองแล้วค่ะ
รอบที่2รอบแรกเป็นยังไงบ้างคะลูก
ก็ คือ2-3วันแรกนะคะ ก็รู้สึกแบบผิวใสขึ้นเลย
ตั้งแต่ครั้งแรกเลยใช่ไหมคะลูกที่มาทำอันนี้ก็คือครั้งที่2วิตามินผิวใสของเรานะคะ
ค่ะ
ช่วงนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะคะ สามารถเข้ามาทัก แอดมินได้นะคะ แล้วก็จองโปรโมชั่นเข้ามาได้ จะได้สวยใสเหมือนน้องหยกเนาะน่ารักมากเลยนะคะ วิตามินของเรานะคะมีหลากหลายตัวนะคะ สามารถสอบถามมาได้กับแอดมินได้เลยนะคะ ช่วงนี้มีโปรโมชั่นด้วยนะคะ อยากให้น้องหยก ฝากถึงแฟนๆของยูนิคอร์นหน่อยค่ะ ถ้า ยังไงดีเอ่ยชวนเพื่อนก็ได้ชวนเพื่อนมาใช้บริการหรือยังไงคะลูกหนูแนะนำ
ก็ ค่ะ คือ
ไหมลูกหรือยังไง
พี่ที่นี่น่ารักนะคะ แล้วแบบ ก็
อ๋อขอบคุณ
เห็นผลเลย คือแบบว่า2-3วันแรกเห็นผลเลย ค่ะ
ก็
ก็
ชวนเพื่อนๆเนาะใครที่ดูอยู่แฟนคลับยูนิคอร์นใครที่ดูอยู่แฟนคลับน้องหยกด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
<laughs> คอยติดตามน้องคนสวยผิวใสของเราได้อีกนะคะเผื่อไลฟ์หน้ามีโอกาสก็ได้เจอน้องอีกเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เป็นลูกค้าประจำไปแล้ว
เป็นลูกค้าประจำไปแล้วขอบคุณมากเลยนะคะจ้าให้น้องหยกพักผ่อนก่อนเนาะดื่มด่ำกับวิตามินก่อนใกล้หมดแล้วนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ